สวัสดีค่ะ นักเรียนป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูปาจะพาเด็กๆมาทบทวนฝึกหัดอ่านสนุกในเรื่องสระอูกันนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปทบทวนการอ่านสระอูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย วันนี้ครูปามีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เราไปดูกันเลย
นิทานเรื่องฮันนูกับคุณปู่ ฮันนูเป็นเด็กหัวฟู ใครได้เห็นเป็นต้องเอ็นดู ฮันนูเกิดที่เปรู แต่ตอนนี้เขาอยู่กับปู่ บ้านปู่อยู่ที่บางปู คุณปู่ท่านทำงานเป็นครู ปู่สอนอะอาอุอู เป็นคุณครูขวัญใจหนูหนู ฮันนูเจ้าหนูหัวฟู รักคุณปู่ผู้คอยอุ้มชู ฮันนูช่างกตัญญู เขาช่วยปู่ปัดกวาดเช็ดถู วันหนึ่งมีชาวซูลูมาบางปูด้วยเรือแคนนู คนป่าต้องการคุณครูจึงแอบลักพาตัวคุณปู่ โชคดีมีนกอีมูเห็นคุณปู่ในเรือแคนนู ปู่ส่งเสียงร้องยูฮูรีบไปบอกฮันนูให้รู้ ฮันนูโมโหน่าดูเมื่อทราบข่าวจากนกอีมู ซูลูคงเป็นศัตรูแบบนี้คงต้องสู้ต้องสู้ ฮันนูเคยเรียนกังฟูกับคุณครูเชื้อสายแมนจู ฝีมือมวยของฮันนูจัดได้ว่าเล็กพริกขี้หนู ฮันนูบุกเผ่าซูลูโดยเดินทางผ่านมาลายู เมื่อเรือถึงเขาตับปูคลื่นกลับซัดท่วมหัวท่วมหู ตกข้ามเรือของฮันนูก็มาถึงหมู่บ้านซูลู โชคดีปู่เห็นฮันนูจึงห้ามไว้ไม่ให้ต่อสู้ ปู่บอกกับหลานฮันนูว่าซูลูไม่ใช่ศัตรู พวกเขาต้องการคุณครูเพื่อให้ช่วยเพิ่มพูนความรู้ คุณปู่สอนชาวซูลูหัดอ่าน A E I O U ฮันนูอยากช่วยคุณปู่จึงสอนเรื่องเลขคี่เลขคู่ และแล้วก็ถึงฤดูหลานกับปู่ต้องกลับบางปู ซูลูตั้งเตาสตูจัดงานเลี้ยงคุณครูอย่างหรู ปู่หลานรักชาวซูลูจึงเลี้ยงตอบด้วยหลนปลาทู พร้อมกับคุกกี้หมีภูและขนมสาคูไส้หมู นี่คือเรื่องของฮันนูกับคุณปู่และชาวซูลู ถ้าชอบนิทานสระอูช่วยกันร้องจุกกรูจุกกรู เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆครับกับนิทานเรื่องฮันนูกับคุณปู่เด็กๆคงเห็นนะครับว่ามีคำสระอูเต็มไปหมดเลยครับ
จากชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเรื่องสระอูกันไปแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้เรามาทบทวนการอ่านสระอูกันค่ะ เด็กๆนิ้วชี้และอ่านตามคุณครูนะคะ ประสมสระอู สระอู อ่านว่าอู เขียนไว้ล่างพยัญชนะ รอบที่หนึ่งนะคะ ครูปาจะให้เด็กๆสะกดก่อน แล้วรอบที่สองเรามาอ่านเป็นคำ เดี๋ยวครูปาสะกดให้ฟังก่อน และเด็กๆสะกดตามนะคะ ก อู กู ค อู คู งอ อู งู จอ อู จู รอ อู รู ชอ อู ชู ทอ อู ทู ถอ อู ถู มอ อู มู บอ อู บู อ อู อู หอ อู หู ปอ อู ปู ขอ อู ขู ผอ อู ผู เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆสะกดตามครูปาได้ถูกต้องเลยค่ะ รอบที่สองเรามาอ่านเป็นคำนะคะ ให้ครูปาอ่านก่อนและเด็กๆอ่านตามนะคะ กู้ อ่านตามได้เลยค่ะ คู่ งู จู รู ชู ทู ถู มู บู อู หู ปู ขู ผู เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ อ่านตาม KruPla ได้ถูกต้องเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่ประสมสระอูกันต่อนะคะ อ่านคำที่ประสมสระอู คำที่หนึ่งจากภาพแล้วเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพของรูปูนั่นเอง เราไปสะกดคำว่ารูปูกันค่ะ รอ อู รู ปอ อู ปู อ่าเด็กๆสะกดเองเลยค่ะ อ่านว่า รูปู ภาพที่สองนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ กำลังชูมือนั่นเองค่ะ เราไปสะกดคำว่าชูมือกันเลย ชอ อู ชู มอ อือ มือ อ่านว่า ชูมือ เด็กๆสะกดเองเลยค่ะ อ่านว่า ชูมือ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ จากภาพเด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพของตะปู เรามาสะกดคำว่าตะปูกันค่ะ ตอ อะ ตะ ปอ อู ปู อ่านว่า ตะปู ถึงคราวเด็กๆสะกดเลยค่ะ อ่านว่า ตะปู ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพของหมูนั่นเอง สะกดคำว่าหมูนะคะ หอ มอ อู หมู อ่าเด็กๆสะกดเองเลยค่ะ อ่านว่า หมู ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย